ถ้าทำธุรกิจคนเดียวเรารู้สึกว่ามันเหงา รู้สึกว่าแหมอยู่ตัวคนเดียวไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยเหรอ แนะนำค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนที่ห้าค่ะ นั่นคือการหา partner ค่ะ การหา partner ทางธุรกิจสำคัญมากนะคะ ในยุคปัจจุบันค่ะ เพราะเราต้องยอมรับนะคะว่าเราไม่ได้เก่งในทุกเรื่อง เราอาจจะมีจุดเด่นในเรื่องนี้ แล้วอาจจะมีจุดด้อยในอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรามี partner หรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจ เขาจะเป็นคนคอยประคอง คอยสนับสนุนเรา คอยให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งให้กำลังใจเราด้วยนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเสริมความแข็งแรง ความเข้มแข็งให้กับการดำเนินงานในธุรกิจได้นะคะ ถ้าเราหา partner ได้ดีๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายสำหรับขั้นตอนการสร้างธุรกิจใหม่นะคะ เตรียมการกันมาเป็นอย่างดี ค้นหา Business Idea มาแล้ว เขียน Business Plan เป็นอย่างดี ข้อกฎหมายก็ไม่พลาด partner ก็มีครบแล้ว เปิดตัวสิคะ จะรออะไร ตรงนี้ล่ะค่ะ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้โลกรับรู้ว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ ทำธุรกิจพระรู้ผีรู้ไม่ได้นะคะ ต้องมีลูกค้ารู้และคนทั่วไปควรจะต้องรับรู้ด้วยค่ะ และนี่คือสาระสำคัญนะคะ ของขั้นตอนการสร้างธุรกิจใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ หาแหล่งที่มาของ Business Idea ให้เจอ ศึกษาความต้องการของลูกค้า เขียน Business Plan ให้ชัด ศึกษาข้อกฎหมายให้ดี ถ้าเหงานักก็หา partner ค่ะ และอย่าลืมเปิดตัวเพื่อให้โลกจดจำเราได้ด้วยนะคะ